ไข่ไก่นะคะ ของโปรดคุณกีวี่ แอกลองถือไปต่ำๆเลยลูก
กินเลย กินทั้งใบเลย
<laughs> ให้มันคาบให้มันคาบ
กินทั้งใบเลย
ดูสิว่ามันจะทำแตกตอนไหน
มันไม่เคยเย็นนะ
อันเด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 เดี๋ยวถ้าไหลลงคอไปนะมึง
หลอดเลือดมันต้องใหญ่พอ
ยัง ไม่กล้าอ่ะแอคลองให้มันแอคลองให้มัน
มันจะตกแตกนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วของโปรดอุ้ย อุ้ย
เป๊ะแล้ว
เป๊ะแล้วอะ กีวี่ใส่จานนี่ไหม เอาไข่ใส่จานดิ ทำเป็นป่ะเนี่ย พอดีที่จานมันมีไอ้นี่ขนมกินขนมอยู่
กินบนจานก็
นี่อ่ะเอาไข่ใส่จานลูกเอาไข่ใส่จาน
มันดีกว่าอยู่แล้วล่ะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
กินบนจานสิ มนุษย์โลกกินบนจานกันหมดแหละ
ช่วยช่วยช่วยอ่ะช่วยอ่ะช่วย อ่ะใส่จานละใส่จานละโอเค มันก็ไม่กัดไม่ตอบเนาะ
อืมไม่แบบไม่กรอบแกรบ
ไปแล้ว
เอาไป เอา
นั่นไปไกลเลยแอคอยู่ที่ขาแอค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 ระวังอยู่ที่ขาอยู่ที่ขา ของเล่นนะ อยู่ไหนวะ ปล่อยมันเถอะ
มันมุดเข้าเก้าอี้เลย
<laughs> เดี๋ยวก็ติดหรอกเดี๋ยวก็ติดหรอก
ยังไม่แตกเลยเหรอ
ยัง
ตาแม่งมันน่าก็
มันจะมุดเก้าอี้
เหมือนช้างประคองไข่
เอ๊ะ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  อุ้ย อ่ะเราก็ลุ้นไง
อย่าไปอย่าไป
เปลี่ยนทิศละเปลี่ยนทิศละ
เอาใบใหม่
เอาใส่จานนี่ลูก เนี่ยเอาใส่นี่เนี่ยอ่ะ
ไม่งั้นเองไม่ได้อะไรจากไข่เลย
อืม ตอกไข่ไม่เป็น
ผมได้ไข่ใหม่ก็ได้แค่ เกลียเปลือกอย่างเดียว
จานมันหมุน ช่วยช่วย